สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2567 เราผันเพื่อนสีทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เปิดทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ไปเลยค่ะ let's go ที่ตอนนี้เราอยู่ในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ กับ ผ้าไหม หลากหลายลวดลายร้อยสีพันลาย เรายืนอยู่หน้าร้านน้องหนิงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เพราะว่าเสียงเพลงดังมากนะคะเพื่อนซีอาจจะได้ถูกตัดเสียงออกไปนะคะ เก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมให้ชมก่อน ทุกๆวันเสาร์เราก็จะมาเดินชมผ้าไหมพาเดินชมผ้าไหมทุกร้านนะคะ ก็จะสวยทุกร้านไม่มีคำบรรยายนะสวยเกินคำบรรยายบรรยายไม่ได้นะคะเพื่อนซี ต้องมาดูเองเราอยากให้ทุกคนมาดูมาเที่ยวสุรินทร์แล้วก็มาชมผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ฝั่งนี้นะคะเพื่อนก็จะเป็น เก็บบรรยากาศทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ฝั่งนี้จะเงียบหน่อยเพราะว่าฝั่งนู้นก็จะมีเสียงบันเทิงกันเยอะเราก็เลยเลือกที่จะเก็บในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทัก แม่ค้าผ้าไหมกัน นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็ล็อก040ผ้าไหมอยู่ไสเนาะนี่ อำเภอท่าตูมเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้เจ้าของเพิ่น <laughs> โอเค อันนี้มาจากท่าตูมนะคะ ล็อก040ผ้าไหมอำเภอท่าตูมนะคะเพื่อน ไปถอนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมของแม่รำไพจรัก ล็อก055นะคะ
ตัวนี้จะเป็น
เดี๋ยวเราทักพี่วิภวีสวัสดีค่ะ พี่สวัสดีค่ะ มาทักทายนะคะ มาทักทายนะคะ นี่วันนี้มีผ้าไหมอะไรมาโชว์ไหมคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะไหนนะคะ
ลายใหม่
ลายใหม่นะคะ
ค่ะเราดีแต่ก็ทำเป็นลายลายลายนะคะ
ลีลาวดี ลีลาวดี
ค่ะ
ผ้าพันคอเหรออันนี้เท่าไหร่คะ
ไหลจ้ะ
ผ้าคลุมไหล่ลีลาวดีนะคะ
มันเหลื่อมดีเนาะเขาสลับสีทับพื้นเลย
เท่าไหร่คะนี่
อยู่ที่1,600
1,600นะคะ ยกดอกลีลาวดีสวยงามนะคะ
ยาว
<coughs> ยาวด้วยนะคะเพื่อนซี
แต่ก่อนมันจะเป็นสีเรียบเรียบแบบนะคะเดี๋ยวให้ดูแต่ก่อนมันจะเรียบเดี๋ยวนี้เขาใส่ลายใหม่
อ๋อนะคะ อันนี้มีแต่ผ้าพันคอใช่ไหมคะนี่
อันนี้ผ้าคลุมไหล่เหมือนกันค่ะผ้าพันคอมันจะผืนเล็ก
อันนี้ผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่เหมือนกันนะคะ พี่เอาผืนนั้นให้ดูสิ ไม่ใช่ลายที่ถัดกันมา ไม่สีเหลืองนี่โอเคนั่นแหละค่ะ อันนี้ลายอะไรคะ
ยกดอกไม่ใช่ อ๋อยกดอก
ดอกห้าตะกอแต่ก็ทำเป็นลายปกตินั่นแหละ
ผ้าตะโกยกดอกลูกแก้ว
เป็นลายปกติ เป็นผ้าคลุมไหล่ นะคะหลากหลายลวดลายนะคะร้านวิภาวีใช่ไหมคะวิภาวีผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ล็อกอะไร
ล็อก0 61
ล็อก061นะคะเพื่อนก็มาเลือกได้เลยนะคะพี่ก็จะขายเป็น เครื่องประดับด้วยเนาะ นะคะ
เป็นขาดพวกกระเป๋าพวกกุญแจมีนะคะสั่งได้นะ
กระเป๋าพวงกุญแจเล็กๆนะคะ
สั่งได้ค่ะ
น่ารักน่ารักนะคะ
ค่ะส่งให้
ค่ะสวยเลยนะคะเพื่อนเรามาเลือกได้เลยนะคะโอ้ย
ค่ะ
เดี๋ยวไปต่อนะคะ เฮงๆนะคะวันนี้เฮงๆปังๆนะคะ โอเคนะคะ นี่เดี๋ยวไปทักแม่ลำไผ่นะคะ แม่ลำไผ่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะอันนี้ล็อก05ร้านลำไผ่จารัตนะคะผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่นะคะผ้าไหมอำเภอลำดวนก็มาหลากหลายลวดลายผ้าพันคอ อันแม่มี เนี่ย
เนี่ยสวยมาก
สวยงามนะคะเพื่อน อันนั้นลายอย่างแม่
ลายดอกรักพระจันทร์
ดอกรักราชกัญญานะคะโอ้นะคะสวยๆเลยนะคะ อยู่ร้านแม่ลำไผ่จารัตนะคะก็จะขายอยู่ตลาด
สีนี้มันเห็นชัด
ตลาดผ้าไหม
สีนี้ก็
แล้วก็ตลาดราชมงคลนะคะ
อันนี้ย้อม สบู่แดงและหมักโคน
นี่นะคะ
จ้ะ ย้อมมา
ย้อมสบู่แดงมาโคน
อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันเป็นย้อมไอ้ครามแล้วก็ไม่ได้หมักโคนอ่ะตัวนี้มันจะใสใส อันนี้ที่ฮาวไลน์เว้ย จ้ะ
ดอกรักราชกัญญาครับ
อุ้ยเนี่ยนะ
ดอกรักราชกัญญา
อุ้ยเนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวนี้ดอกรักก็
สีธรรมชาติ
กำลังฮิตนะคะลายพระราชทานนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปต่อนะคะนี่
นี่ไหมบ้าน 100%
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ร้านจันทรัตน์ผ้าไหมนะคะทักทายกันวันเสาร์นะคะเจอกันทุกเสาร์เนาะคิดถึงนะคะแม่ค้าผ้าไหม <laughs> มาทักทายนะคะร้านจันทรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่ผ้าไหมหลากหลายลวดลายเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปร้านน้องเพลินกันนะคะ น้องเพลินสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะนะคะมาทักทายเนาะ ทุกๆวันเสาร์ก็น้องเพลินก็จะขายอยู่ตลาดนัดผ้าไหมแล้วก็ตลาดราชมงคลนะคะ เนี่ยมีกระเป๋าผ้าไหมหลากหลายสวยด้วย น้องเพลินอันนี้ใบเท่าไหร่นี่
350
350นะคะเพื่อน น่ารักมากเลยนะคะมีผ้า ต่อตีนด้วยนะคะเอาไปใส่ได้เลยเดี๋ยวเป็นไหมเป็นฝ้ายมีนะคะเพื่อนสิ นะคะฮะ กระเป๋าเขาน่ารักเนาะนี่ อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ละ80
ใบละ80วิ น่ารักมากเลยเพื่อนสี นี่ มีทั้งกระเป๋าให้เลือกเลยใบเล็กใบใหญ่มีหมดนะคะผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอตลาดนัดผ้าไหมเขาก็จะทำตั้งแต่กระเป๋าอะไรก็ทำจากผ้าไหมทั้งนั้นเลยนะคะไปละเด้อ ก็มาก็ร้านแม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาทักทายอีกนะคะวันเสาร์ <laughs> ทักทายกันเนาะอันนี้ก็จะขายผ้าพื้นนะคะผ้าตัดเสื้อแล้วก็ เป็นผ้าลูกแก้วธรรมดาขายในราคาส่งนะคะเพื่อนอันนี้ผ้าไหมแบบ เนี่ยเป็นลายสวยงามเลยนะคะปานีตสนใจผ้าตัดเสื้อก็ร้านนี้นะคะ นี่นะคะไปเดี๋ยวเราไปต่อนะคะเพื่อน 6039
ก็เลยไม่รู้จะบอกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายนะคะนี่ค่ะก็มาเลือกได้นะคะเอาเรานั่งตั้งบ่เสร็จบ่ <laughs> วันนี้เราเผาไหมว่าน้อย นะคะสวัสดี151สวัสดีค่ะวิสาหกิจตลาดผ้าไหมใต้ถุนเรือนนะคะ นี่ก็มีกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะเพื่อน FC อ๋อนะคะ150เอ้ยถูกจังเลยอ่ะ ตัวเอง
จ้าจ้าจ้า
150 บาท
ขายเลยค่ะ ขออนุญาตตกข้าวเหนียวก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ถ่าย <laughs> หิวอ่ะ ก็ถือจะลองละ150 บาทเพื่อนๆนะ เฮ้ยเป็นกระเป๋าถือนะสนใจไหมเอ่ยโอ้ยเจ้าแม่ สนใจทักแอดมินนะคะ เดี๋ยวรอบ50,000ก่อนเดี๋ยวแอดมินจะหาอะไรรางวัลให้เพื่อนก่อน อันนี้ได้ลาเท่าไหร่นี่
299จ้า
อันนี้นะ
จ้า
อันนี้299แล้วละ อันนี้ทำไมมันถูกกว่าล่ะ หรือว่ามัน
อันนั้น150
อะไรทำไม
52ตะกอ
อ๋อแล้วแต่ผ้าใช่ไหม
จ้านั่น6ตะกอค่ะ
ผ้าสองตะกอก็จะถูกลงนะคะเพื่อนนี่มีกระเป๋าด้วยนะคะอันนี้ผ้าไหมบ้านสวายเนาะอันนี้ราคาน้องจ๋า
จ๋า อันนั้น 199
อัน 199 บาทนะคะโอ้โหตะกออันตรายนะเพื่อน FC เลือกได้เลยกระเป๋าเป็น แฟชั่นก็มีนะคะเห็นไหมคะ สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มาเลือกเองนะแอดมินเลือกให้ไม่ถูกนะคะสนใจทักแอดมินก็ได้ อันนี้เป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะเนี่ย นะสวยงามนะคะ มีตั้งแต่มินิ และก็ใหญ่นะคะ โอเคไปนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะเพื่อน บริเวณตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็จะเป็น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะวันเสาร์ทุกวันเสาร์เลย นะคะเฮงๆปังๆนะคะเราก็มาทักทายแม่ค้าผ้าไหมตลาดนัดวันเสาร์กันทุกๆวันเสาร์เลยนะคะทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายกันนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปทักพี่แกแล้วจะจบอยู่ร้านพี่แกนะคะเพื่อน นี่ก็ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ฝั่งทิศเหนือพี่สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะค่ะเป็นไง เนี่ยจบเดี่ยวนะคะเขา บ่เห็นนามผู้ยิ่งมานำเลยลุยเดียวเลย
ลุยเดียว
โอ้โหเก่งมากเลยนะคะเป็นผู้ชายขายผ้าไหมนะเนี่ย ขายรวยดิผู้ชายขายผ้าไหมเด้อค่ะเอาอย่างนี้เด้อ อันนี้เป็นลายอะไรพี่
ลายดอกพิกุลครับ
ลายดอกพิกุลแต่เป็นขั้นอันนี้เนาะ นี่เป็นผ้าประยุกต์นะคะ เท่าไหร่ผืนนี้
2,200
2,200กี่เมตรนี่
2 เมตร
2 เมตร 2,200ลายพิกุลนะคะเป็น ขั้นด้วยอลูนซีนหรือเปล่าใช่ไหม คันไปตั้มมองไหม สวยงามนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นผ้าไหมอัตลักษณ์โบราณเพื่อเสริมค่าให้ดูขึ้นเขาก็จะใส่ลวดลายไปก็จะดูสวยงามนะคะเพื่อน FC แวะมาที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะทุกๆวันเสาร์อันนี้พี่อยู่ล็อกไหนนี่
ล็อก 106
106นะคะอยู่ฝั่งทิศเหนือนะคะเพื่อน FC ก็มาซื้อได้เลยเพื่อผ้าไหมอำเภอลำดวนเราเคยรีวิวแล้วเนาะแต่ว่าเราก็มาแวะทักทายกันของพี่เขาจะมี <coughs> อะไรครับพี่นี่แบรนด์เหรอ
นี่กล่องใส่
อ๋อ สุรินทร์
กล่องจังหวัด
อ๋ออันนี้เป็นของ กล่องจังหวัดเนาะเป็นงานนะคะเพื่อน ก็ว่าก็ร้านพี่เขาก็ติดในระบบ ระดับจังหวัดเนาะก็เป็นตัวแทน เวลาออกงานในที่ต่างๆนะคะ ค่ะผ้าไหม สุรินทร์ดังไกลทั่วโลกนะคะเพื่อน FC นะคะน้องไปเด้อพี่เด้อค่ะค่ะโอเคค่ะนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์พาทุกคนทุกท่านมาชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้นะ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ